ช่วงเคลียร์ สามจี กับพี่มาร์ช
เติมเงินแบบตั้งโต๊ะออนไลน์ทำไมต้องมีค่าธรรมเนียมด้วยคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับ ถ้าเราไปเติมเงินที่เคาน์เตอร์ของโอเปอเรเตอร์โดยตรง เราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ถ้าเราไปตามจุดบริการในการเสียค่าธรรมเนียมไม่ว่าค่าน้ำค่าไฟตามเซเว่นอีเลฟเว่นเขาก็จะต้องคิดค่าบริการ เพราะเราไม่ได้ไปที่การไฟฟ้าเอง ไม่ได้ไปที่การประปาเอง เขาก็ถือว่าเขาจะไปช่วยเสียให้แทนเรานะครับ อันนี้ก็เป็นค่าบริการที่เพิ่มขึ้นมา โอเปอเรเตอร์อาจจะมีการเปิดช่องทางใหม่นะครับ แล้วก็มีผู้สนใจที่จะให้บริการแต่ก็ขอค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งครับคือคนที่ไปเติมเงินไว้เยอะๆนะครับในซิมหนึ่งแล้วเก็บเงินไว้เยอะๆแล้วเมื่อเราไปขอเติมตั้งโต๊ะข้างถนนเขาก็เติมเงินให้เรา อันนั้นไม่ได้วันเพิ่มนะครับ ต้องระวังได้แต่เงินครับ เพราะเขาโอนโอนเงินให้เราเฉยๆ มันไม่ถือเป็นการเติมเงินในหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง ถ้าหนึ่งครั้งได้สามสิบวัน แต่การโอนเงินแบบนั้นนะครับ เป็นการโอนจากซิมหนึ่งไปอีกซิมหนึ่งอันนั้นไม่ได้รับวันนะครับ ต้องระมัดระวัง ต้องถามให้ดี เพราะฉะนั้นการตั้งโต๊ะที่แปลกๆ ที่ไม่ใช่ ผู้ที่ได้รับ การอนุญาตจากโอเปอเรเตอร์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ในการให้บริการ อันนี้ต้องระมัดระวังว่าอาจจะไม่ได้วันเพิ่ม แถมเสียค่าบริการอีกต่างหาก ต้องระมัดระวังนะครับ
ถ้าเกิดเงินในโทรศัพท์ยังเหลือเยอะอะค่ะ แต่วันหมดแล้วอ่ะ จะให้ไปหักเงินจากเงินในโทรศัพท์แทนได้ไหมคะ
ประเด็นที่ทำไมไม่หักเงินไปเลยล่ะ แล้วก็เติมเวลาให้ สามสิบ วันโดยอัตโนมัติจริงๆแล้วทำได้ในทางเทคนิค แต่ในทางกฎหมายทำไม่ได้ครับ เนื่องจากว่ากฎหมาย ระบุไว้ชัดเจนว่าผู้ให้บริการอยู่ๆจะไปหักเงินนะครับ จากสิ่งที่เงินที่ผู้ได้รับบริการเติมเอาไว้นะครับ เฉยๆนั้นโดยที่ไม่ได้ได้ได้รับการบริการโทรศัพท์นะไม่ได้นะครับ จะไปหักเพื่อที่จะเพิ่มวันอันนั้นก็ยังเป็นประเด็นทางกฎหมายซึ่งไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองผู้ที่ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่พรีเพดก็คงจะต้องมีความรับผิดชอบ ที่จะต้องไปเติมเงินนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าไม่ได้ใช้เลยรับอย่างเดียวเงินยังก็ยังอยู่ครับ เมื่อท่านยกเลิกการใช้งานเงินอันนั้นก็ยังเป็นของท่านอยู่ ท่านก็จะไม่ต้องเป็นห่วงเพียงแต่ความสะดวกที่ท่านจะได้รับ อยู่ๆ ท่านไม่ต้องไปเติมหรือไม่ต้องไปทำอะไรเลยแล้วหักเงินไปเรื่อยๆอันนั้น ไม่สามารถทำได้ครับ เนื่องจากกฎหมายไม่ได้เปิดช่องไว้ให้ผู้ประกอบกิจการทำในลักษณะนั้นได้ครับ